Yeah, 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 yeah. Uh, Linking on my brain. Ay, yeah, yeah, ay, yeah, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Linking on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เอฟ ซี เหมือนเดิมครับผม เกมใหม่น่าจะเป็นเกมโลกลืมหรือเปล่า เกมซันต้าอะไรไม่รู้ครับ มาผมมากับ พอดีมีตังค์หน่อยมาห้าร้อยพอ เรา bet สัก หกบาทแล้วกันเนาะ แล้วก็ auto เช่นเคยนะครับ มา จะเป็นยังไงเพื่อนๆ ก็สวยดีครับ มา เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีโปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพื่อนๆ อะไรค้างแล้วเนี่ย ค้างเหรอครับ คืออะไรอ่ะ บ้าบ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเพื่อนๆ มา เราจะได้เกิดไหมอ่ะ ลดหน่อยนิดนึง เกมแปลกๆเหมือนเดิม บังหมานี่ปวดหัวเลยครับ ไม่รู้เกมอะไร มา เอาแบบนี้ไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องเจอซันตราอย่างเดียว หรือยังไงครับเพื่อนๆ ปวดหัวเลยไม่รู้แบบไหน <laughs> โอเค จัดไปครับ น้องๆขอมาทั้งที <laughs> ไม่เคยขัดครับ วันนี้ว่างครับ ป้าบ มันจะ work หรือเปล่า มา เงียบ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มา ไป ไม่รู้เลย จักคืออะไร วันนั้นเราไปดื้อดื้อดื้อดึงมาแล้วครับผม เกม เอฟ ซี ขอมาแต่ดันแม่งเข้าเกือบทุกเกมอะครับเพื่อนๆ ได้มาเยอะเยอะพอสมควร แต่กับถ้าถ้าเปรียบเทียบกับทุนน้อยนะครับ คุ้มครับ แต่ถ้าเป็นบางคนทุนเยอะเนาะ ลองคิดสภาพดิครับว่าเบ็ดเท่านี้ แล้วเขาได้อะ ลองคิดแค่นั้นนะครับผม เราเบ็ดนิดเดียวแม่งยังได้ขนาดนี้ ถ้าเบ็ดเยอะจะขนาดไหนเพื่อนๆ คืออะไรอ่ะ อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรเพื่อนๆ
Congratulations! You win ten free games with an X three multiplier.
เอา คืออะไร
Good luck!
free spin หรือเปล่าเพื่อนๆ แปดคูณสาม อะไร ไม่รู้จักครับ มา เรามาดูไปด้วยกันแล้วกัน เราจะไปถึงไหน น่าจะเป็นโบนัสหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ คิดคิดว่าน่าจะเป็น น่า น่าจะเป็นโบนัสแล้วครับเพื่อนๆจะให้ทำเกมอะไรหรือว่าเกมใหม่ๆก็เหมือนเดิมนะครับผม ปักหมุดให้เลยนะครับ หรือว่าในกลุ่มหรือว่าในเพจ ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ ก็มีเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงนะครับ พอดี เอาอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นคือยอด เอ้า ก็ยังดีมา อะไรวะ ไปไวมาไวชิหาย ป้าบ ไม่น่าจะสนุกเลย ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นแนวทางดีกว่า เมื่อกี้เราก็ตีคืนมาได้เยอะอยู่ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ